เป็นสิ่งมีชีวิตที่ขึ้นไปบนอวกาศ
อืม
ไม่ใช่คน
อืม
ไม่มีขน
หืม
นี่คือเงื่อนไขของโจทย์นะครับ
ครับ
ขอ 4 คำตอบจากคำถามนี้ ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ไอ้ตรงไม่มีขนเนี่ยอาจารย์
เออเท่าที่ผมจำได้นี่มีขนเกือบหมดนะ
ลิงอะผมนึกถึงโอ้
เออ
สี่คำตอบใช่ไหมครับ
ฮะ
ใช่ครับ 4 คำตอบครับ
ได้แล้วครับ
ได้คำตอบแล้วนะครับเวลาหยุดนะฮะ
ครับได้แล้วครับ
เชิญครับ
มีเต่าครับ
เต่าครับ
เต่า
มีปลาครับ
ปลาครับ
แล้วก็แมงกะพรุนครับ
แมงกะพรุนครับ
แล้วก็กบครับ
แล้วก็กบ
อืม
ใช่ครับ
ตอบมาครบแล้วเป็นคำตอบที่ ถูกครับ
เอ้
โอ้ย
ยอดเออ
เดี๋ยวนะสงสัย
เล่าให้ฟังหน่อย
4 ชนิดนี้ไม่ใช่ส่งไปในรูปแบบอาหารที่แปรรูปใช่ไหม
ใช่ครับส่งไปบน
เออ
อวกาศครับ
เดี๋ยวนะ
ส่งไปตอนที่มีชีวิตอยู่ใช่ไหม
เต่าเป็นๆกบเป็นๆนะลูก
ใช่ ใช่ครับส่งไปตอนที่มีชีวิตอยู่ครับ
อ๋อ น้องเวฟครับ นอกเหนือจาก4ชนิดแล้วมันมีอย่างอื่นที่แปลกๆที่เราไม่ค่อยได้ยินอีกไหมฮะ
อืม หมายถึงสัตว์ชนิดอื่นเหรอ
อ่ะมีอยู่ครับจะเป็นพวกลิงหรือว่า
ลิง
เออ
สุนัข
สุนัข
แมวพวกนี้ครับ
แมวช้างมีไหม
โห
ไม่มี
น่าจะใหญ่ไปนะฮะ
น่าจะไปเป็นกระป๋องอ่ะ
<laughs> ครับ
อ้าว
ไปต่อข้อที่2นะครับ เป็นเรื่องราวของสิ่งที่เราส่งออกไปนอกโลก
อือหือ
นะครับ พี่แชมป์ต้องการคำตอบทั้งหมด 5 คำตอบ ตามเงื่อนไขต่อไปนี้นะครับ เป็นยานอวกาศ เงื่อนไขที่ 2 สัญชาติอเมริกาครับ เงื่อนไขที่
โอ้
3 ไม่เดินทางไปดวงจันทร์ ไม่นะ
ไม่ได้ไปดวงจันทร์
ไม่เดินทางไปดวงจันทร์ และเงื่อนไขที่ 4 ส่งออกไปสำรวจดวงดาวก่อนปีคศ 2000 ครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
โอ้
เป็นยานอวกาศสัญชาติอเมริกาไม่เดินทางไปดวงจันทร์
ส่วนใหญ่ที่เราคุ้นๆนี่จะไปดวงจันทร์นะเออ
เออ ก็ไปดวงจันทร์นะ อพอลโลอย่างนี้ก็ไปดวงจันทร์นะอาจารย์
ใช่ใช่
เป็นสัญชาติอเมริกานะครับ
นี่
ได้ครับ
ถ้าไม่ครบ
ได้คำตอบแล้วนะครับ
ได้แล้วครับ
เฮ้ย
5 ยานอวกาศ ตอบครับ
มียานไวกิ้งครับแล้วก็มารีเนอร์10ครับ
มาริเนอร์ 10 ครับ
ครับไวเอเจอร์1
ไวเอเจอร์ 1 ครับ
ครับแล้วก็เวเนล่า4
เวเนล่า 4 ครับ
ครับแล้วก็กาลิเลโอครับ
และกาลิเลโอนะครับ
ใช่ครับ
เป็นคำตอบที่